โอเคถ่ายเสร็จแล้วเราไปดูนางแบบดูหน้านางแบบกัน
สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องพีค่ะ
วาบแจกวาบหน่อยแจกวาบหน่อย
PEE เรา
สวยไหมสวยไหมดู ดูนะ
ร้านหม่าล่าโคตรอินดี้ครับ
สวัสดีครับนะฮะผม NTM RACING นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูนางแบบกันนะฮะอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวเราตามไปดูกัน กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวเรามาแอบดู
หนึ่งสองสาม go เย้
รูปกลางอ่ะจะไม่มีตูดรูปเนี้ยจะมีตูดเพราะแอนดู
นายแบบบอกไม่นางแบบบอกไม่เห็นตูดนะ เขาขอตูดนางแบบนะไม่ใช่ตูดตากล้องนะ ว้าว โอเค สวยไหมสวยไหมดู นางแบบเราฮะ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็น
เดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกับ รถนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายทีละคันเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถอันนี้นะในแบบแต่ละคันนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูครับ คันนี้นะก็ ถ้าเกิดว่า จำไม่ผิดนะก็จะเป็นรถพี่สตาร์ทไรเดอร์นะฮะ ก็ modify ไปจาก NTM RACING นั่นเอง ก็โอเคคันนี้นะฮะสีแดงจัดจ้านนะครับ นะสวยทุกมุมครับเก็บทุกมุมครับเวฟ 125R ครับผม เวฟ 125R นะครับแต่งแบบ สไตล์แบบออก clean นิดๆนะ ก็คันนี้ครับเวฟ 125 ไอปาวานะฮะก็คันนี้เป็นของ ร้านชวุฒิยางเปอร์เซ็นต์นะเวฟ 125R S หัวเถิกนะฮะคันนี้แปลงเป็นหัวฉีดก็ รถของแอดเองนะเดี๋ยวเราไปดู ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปตามนางแบบหนะครับ เดินไปตามนางแบบครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนางแบบมาแล้วครับ นางแบบมาแล้วครับ ก็ผมพามาถ่ายภาพไง เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลยเดี๋ยวไปส่งถึงที่เลย
ให้เป็นผัวพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
นะไปเราอะงั้นนะ
บ้ายังไม่ได้แปลงเพศนะเนี่ย
เอานะ
ครับพี่ซาร์ดไรเดอร์ครับ
EP 3 โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูสาวถ่ายแบบนะ
<laughs>
เราก็ไม่มีอะไรมาก
ก็วันนี้ได้รถในแบบมา4คันนะฮะ
ใช่4 คัน
4คันนางแบบ
นางแบบคนเดียว
1คน
อ๋อมาอีกคันหนึ่งแล้ว
<laughs>
มาอีกคันแล้ว
อ๋อใช่ไหม
ใช่ใช่
รถใครอะ
นี่
อ๋อ
บังลมบังลมคนเรียกบังลม
โอเค ก็เดี๋ยวก็จะเอารถไปจอดตรงนู้นนะก็เดี๋ยวจอดถ่ายทีละคันนะก็เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศอีกทีนึงนะฮะหลังจากที่ เราถ่ายทำนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายดูทั้งหมดนี้แหละนะ
ช่างหนุ่ยครับ น้องๆ
ครับผม
อยากดูช่องเราอ่ะที่แบบว่าดันๆกันหน่อยเดี๋ยวเราหาวันจัด เดี๋ยวหาจัดสักหน่อย
ก็โอเคเดี๋ยวจัดให้ฮะเอามาจัดให้ครับผม เดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะ แต่ช่วงนี้ขอเว้นไว้สักครู่ นะฮะเว้นระยะนิดนึง
ช่ว
<laughs> ช่วงนี้บ่อย
งนี้แรงครับ
<laughs> ช่วงนี้ไม่ปลอดภัยช่วงนี้ไม่ปลอดภัยนะฮะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาสงสัยอะไรกันนะเดี๋ยวเราไปแอบดูเขาเปิดบอลแล้วไม่รู้เขาโชว์อะไรกันแอบดู
มีแต่แท็กซี่
มีอะไรครับ
<laughs> แท็กซี่
อะไรพี่ผมเห็นมุงเมื่อกี้ผมเห็นมุงกันเต็มเลยผมไม่รู้ว่าอะไรนะผมขอเข้ามาดูหน่อยนะ <laughs> ขอเข้ามาดูหน่อย นะ
ผ้าเช็ดรถ
ครับดูครับดูครับ เดี๋ยววันนี้เข้าแบบไหมครับนี่ เอามาเอาไหมนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจัดไปนะคันนี้เรียบๆครับเรียบๆครับ
อันนี้นี่ตลอของแท้เลย
ตลอฮะ
ใช่ ตลอ
รถจ่ายตลาดนะรถจ่ายตลาดนะ
อันนี้เข้าทหารเข้าในค่ายเข้าอะไรเข้าหมดเลย เป็นทหารนะเข้าในค่าย ลุงไม่จับลุงไม่จับ
ผ่านครับ
โอ้วันนั้นผมก็โดนคันนี้แหละครับทิ้งผมครับผมก็เลย เขาทิ้งผมอ่ะ
ทิ้งเลย
ใช่มาสองคนอ่ะเขาทิ้งผมผมก็เลยต้องอัพอ่ะ
ล่าสุดนี่พี่ตาร์ท เรียบร้อยละ แก้แค้นนะครับแก้แค้นยัง
แก้แค้นยังครับยัง
เดี๋ยวพี่ตาร์ทบอกเดี๋ยวมีนัดล้างตา
ใช่
<laughs> มีล้างตาเราเห็นแล้วโดนคันนี้ โอเค อ้าว เดี๋ยวเราไปส่องต่อ
ไม่เอาผมไม่ฟูอ่ะพี่นูน
ลบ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  Happy Birthday
ว้า
อ้าวไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
พี่นูนนั่งหลัง
อีกรูปหนังคอมอ่ะหนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง โอเคนี่แหละสวย
เดี๋ยวเรามาถาม เรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถนะฮะ
อ่ะ
รู้สึ
รถคันไหนมาเร็ว
กไงฮะนี่
โอ้แจ่ม
วันนี้มีนางแบบมาถ่ายรถให้
แจ่มครับผมแจ่มใสครับ
จำใส
แจ่มใส
รถหรือคน
ทั้งคนทั้งรถแหละครับ
เดี๋ยวไปเอาอีกคันนึงมาถ่ายนะฮะตอนนี้ก็แสงใกล้ใกล้จะหมดละนะ ตอนนี้ฟ้ากำลังสวยเลย ใกล้หมดละเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวตอนค่ำๆเดี๋ยวเราก็จะถ่ายเขาเรียกมุมอะไรนะ
มุมย้อนแสงครับ
ย้อนแสงนะก็จะได้แบบ
ย้อนแสงประกายหลังครับ
มิติภาพอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็โอเคเดี๋ยวรอแสงหมดก่อนเดี๋ยวตอนนี้เอา รถไปไหนละ โอเคตอนนี้รถของแอดไปนู่นละ
เฮ้ยดำไม่ขึ้นว่ะ
บรรยากาศโคตรดีเลย
ฟ้า
ดำเทาอ่ะดำเทากับแดงอ่ะขึ้น
เนี่ย
สักทีไหมครับ
No. ถ่ายรูปมิติใหม่นะ สวยท่าสวย
การ
ท่าสวยท่าสวย
ช้าสวย
ลุกอย่างเร็วเลย
ฐานนี้ไม่ค่อยได้หรอก
ลุกอย่างเร็วเลย
วันนี้ได้
รู้สึก
อยู่ทำกันมาบ่อย
มาแก๊งนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วกล้องบอกต่อไปรถพี่เดี๋ยวเรารถพี่กับพี่
เนี่ย
อ๋อ
ตามมาถ่าย
เนี่ยเบื่อสีแดงเราจะเอาชุดสีนี้แหละแต่จะเอาเป็น สีฟ้า
เป็น
ของ
ฟ้าขาวไอ้ฟ้าเทา
ฟ้าเทา
ยังไง
มันจะได้เข้ากันไงก็รถไอ้ตัง
อ๋อ
เลยอ่ะ
โอ้โห
มันสีส้มใช่ไหม
เฮ้ยเรานี่เข้ากันพอดีเลยนะเนี่ย
อันแน่เข้ากันได้เข้ากันได้
เข้าเลย
โอ้แล้วคันนู้นมันคุยได้ท่านี้วะ
รถไอ้ตังมันสีส้มใช่ไหมมันให้สีเอาแบบให้มัน
หัน
เรียงกันเลย
อ๋อเป็นทูโทน
แล้วก็ก้มไป
เป็นทีมของเราเลย
โอเคนั่นแหละ
ทีมหัวเทกอะ
ปิดฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ออก
จำ
ไอ้บาร์ออก โอเคนั่นแหละ
สวย
บอกเลยว่าวันนี้แน่น
อะไรแน่น
อะไรเนี่ย
แน่นแน่นแน่น
แน่นอก เอาใหม่นะโอเค1 2 3อีกลูก1 2 3โอเค
อย่าเสียงดังไปนะครับตัดออกเลยครับเดี๋ยวแม่บ้านเห็นนะฮะ
นั่ง แล้ว
อะไร
โอเค หันหลัง
เดี๋ยวตอนนี้ตากล้องกำลังเพิ่มแสงเนี่ยตอนนี้แสงเริ่ม ไม่เพียงพอแล้วนะฮะ
ต้องถ่ายรูปคนตีนกลุ่มด้วย
<laughs> วันนี้ก็มาแบบกระทันหันนะพี่ใช่ไหมวันนี้แบบมากระทันหัน
ใช่ครับ
แบบ
มาแบบกระทันหันเลยไม่ได้
ไม่
นัดกันแต่แรกเลย
ได้นัดด้วยก็คือผมเขานัด5 โมงผมมา6 โมงครึ่ง
ใช่
<laughs> เกือบไม่ทันวันนี้
ผมก็รีบ
รถไม่ได้ล้างด้วย
ผมโดดงานมาเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว หลังจากนี้พี่ก็ต้องไปตอกบัตรออก <laughs> หนีมานะนายไม่รู้ ต้องไม่เห็นคลิปนี้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้
มาละ นี่ รถลูกพี่ใหญ่ฮะ อุ้ยยะ นี่ฮะ แอบไปเปลี่ยนหน้าปัดมาใหม่ครับแอบไปเปลี่ยนหน้าปัดมาใหม่ <laughs> รอบที่แล้ว รอบที่แล้วไม่ขึ้นนะ
แล้วมันก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่หรอกเพราะ
ฮะ อ๋อมัน
บางๆผมมุมผิด
ไม่ค่อยชัด นะ
แต่เนี่ยไอ้พวกนี้
อันนี้โอเคละเพราะรอบที่แล้วมันลอกหมดแล้วกระจกพี่ได้เปลี่ยนไหม
ไม่กระจกเดิมกระจกดี
ถ้าเปลี่ยนกระจกด้วยแจ่มเลย ต้องเปลี่ยนกระจกด้วย แหละ นี่ก็ ในแบบท่านต่อไปนะฮะเป็นคันนี้ โอเค บอกเลื่อมมากเลื่อมมากเลื่อมมาก
ไม่รถมันเริ่มใหญ่ไอ้ไฟเบอร์อย่ามันเริ่มใหญ่
เลื่อมมาก เลื่อมไม่พอมีเหม่งด้วยเมื่อกี้ <laughs> อะไร
มีการไม่อีกอะ
อะไรเหม่งเหม่งก็ไม่รู้
รถหัวเถิกรถหัวเถิก
อ๋อหัวเถิก
เอาใหม่นะอ้าว โอเคนั่นแหละหนึ่งสองสาม ลูกหนึ่งสองสาม โอเค
แจมนี่นางแบบบอกถ่ายไป2
เปลี่ยน
คันบอกปวดเอวเลย
อ่ะเจอกันเลย
โอเค
ในแบบเดี๋ยวไปเอาแผ่นอีกตัวกันเดี๋ยว
ก็ เดี๋ยวให้น้องเอารถแอดไปเก็บนะเดี๋ยวเอารถพี่กำนันมา
กินเบียร์ต่อครับผม
ตอนนี้นางแบบคอแห้งละนางแบบคอแห้ง ยกหน่อยยกหน่อย
ยกหน่อยยกหน่อย
คอแห้งคอแห้ง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ค่อยสายนี้
ไม่ใช่สายนี้
ชงเหล้าแต่ไม่ค่อยสายนี้
แต่อะไรเหล้าหรือเบียร์หรือช้าง
กินได้หมด
พลังดีโอ
เดี๋ยวพี่จะไม่พอ
วันนี้ เสวุฒิมีในกระเป๋าได้อะไรเท่าไหร่
5 บาท
อะไร วันนี้พร้อมเพย์ไหมพร้อมเปย์ไหมฮะ
โอ้มีครับมีครับวันนี้เพิ่งขายยางได้ครับ
วันนี้พร้อมเปย์ไหม ใช่ยังนะวันนี้ได้ยางมาชุดหนึ่งนะวันนี้
ครับผมโอ้วันนี้ได้สบายแล้วครับอย่างน้อยครับอยู่ยาวครับ
รอด
เอ้ารถใครอ่ะ
พี่มนัน พี่สตาร์ท
แรงเลยนะเว้ย
พนักงานไม่อยู่ หมอบเองแม่งเลย <laughs> ไปแล้ว <laughs>
เย้
จัดเองเลยฮะตอนนี้จัดเองเลย
พี่ขยับขึ้นหน้านิดนึง โอเคนั่นแหละพี่
โอเค ตรงนี้อย่าเท้ามากนะมันบาง
นั่นแหละ
ทีมงานครับผมรู้อย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม จะเข้าอีกไหม
พี่เงียนขึ้นนิดนึง
ถ้างั้น
อีกนิดนึงโอเค
ไม่งั้นก็ลงต่ำ
ไม่พี่เงียนไอหัว
เงียนหัวเนี่ย
หัวพี่
เอา
งานเข้าแล้วโดนแทงว่ะ
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ได้รูปสวยมาก
สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวให้ถาดหนึ่งเลย หรือว่าจะเอาแสงโสมพรีเมียม
หนึ่งสองสาม หันมาทางนี้
ไปถ่ายมันถ่ายอย่างนี้นะ
ลมพัดดีจังเลยว่ะ อุ้ยตายแตก
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แตกแล้ว
ไม่แตกหรอกแตกเครื่องใหม่
ตัวขนาดนี้
หาที่วาง
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ได้ อีกลูก
จาน
หนึ่งสองสาม
ว่านางแบบกูกลายเป็นแบนแน่เลยวะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
พี่คะไม่ต้องจ้างเลยนะคะ
เออจ้างแล้วแหละ ช่วยดันช่วยดัน
โอเค
ดันลง YouTube อยู่แล้ว
เปลี่ยนนางแบบเป็น MC ไปเลยจบ
ใช่
อย่างนี้ก็ MC เนี่ย นัดกันเลยวันไหน งานไปไหนมันวะ เอาคันไหนกันหมดยังอ่ะ
ก็เหลื
เหลือคันน้ำเงิน
อคันสีน้ำเงินคันนี้ นะเหลือคันนี้อีกคันหนึ่งนะ ก็หมดละ ว้าว ไปเลย
เป็นไงพี่มันดูรู้ไหม
มีคนแอบส่องรถแอดครับ คนแอบส่องมีคนแอบส่อง เฮ้
ครับผม
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยเราจะลอยน็อต ลอยน็อตลอยน็อต
จะขโมยน็อตกันเหรอ
เออพอดีน็อตหาย
มีการมาแอบส่องนะแอบส่องมีแอบส่องครับมีแอบส่อง
อ๋อเนี่ยเหรอทำเนี่ยเหรอ
ใช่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  นี่แหละผมใช้น็อตไอตัวเมียเบอร์14อ่ะ100สองฝั่งเพราะว่าปกติมันจะเป็นลูกยางใช่ไหม
ฮะ
พอเป็นลูกยางนี้มันก็จะใส่ ตรงเนี้ยเพราะว่าของเราไม่มีตัวยึดตรงนี้ เนี่ยพี่จับดูดิ
ผมไปใส่แหวนมาเนี่ยวันนี้
แน่น
ลวกหน่อย
นี่แบบนี้เลยพี่ดูไว้ ตอนนี้มี125 S นะฮะ2คัน125ประวาน1คัน แล้วก็125 i ไฟเลี้ยวบังลม1คันนะฮะ125 R ครบหมดละ ตอนนี้ น่าจะขาด125 R LED นะเหลืออีกรุ่นหนึ่งเหลืออีกรุ่นหนึ่งวันนี้
LED สั่งเต้าหู้ทำอยู่ครับ
ตอนนี้
200 บวก
พี่ตั๊ดบอก แอบส่งไปให้เต้าหู้กำลัง modify อยู่อะไรนะ
หยอกหยอกครับ
สามระบบใช่ไหม
สารระบบครับ
สามระบบ <laughs> ระบบอะไรบ้างพี่สามระบบ
ระบบแรกก็เป็น น้ำมันปั๊มครับ
มันปั๊ม
เบนซิน
เบนซิน
นะครับระบบ2เข็นครับระบบ3ดีเซลครับผม
<laughs> โอ้โหดีเซลนี่โอ้โหถ้าทำได้นะแม่งมาแน่นอน
ปล่อยควันดำเลย
<laughs> งานมาแน่นอนรับรองแล้วนี่ดีเซล เหลือคันนึงฮะคันสุดท้าย ก็เดี๋ยวถ่ายคันนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะไปถ่ายมุมย้อนแสงอีกทีนึงเดี๋ยวรอไอ้ตะวันมันตกแสงมันหมดก่อนนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการถ่ายภาพเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ เราก็ตอนนี้กำลัง จะ แวะไปกินมาล่าร้านเดิมนะฮะ เราถ่ายภาพเสร็จแล้วตอนนี้ก็มีพี่ๆแล้วก็น้องๆเขาก็บางส่วนก็กลับไปละก็จะเหลืออยู่สักประมาณ 4-5 คนนะฮะก็เดี๋ยวพอดีตอนนี้มันก็ประมาณเวลาเกือบ3 ทุ่มละนะฮะ2 ทุ่มกว่าเราพวกเราก็เริ่มหิวละเดี๋ยวเราจะ ไปแวะ ร้านอะไรร้านน้องทีมไหม
มาลาโคตรอินดี้ครับ
มาล่าโคตรอินดี้ร้านเก่าร้านเดิมนะฮะร้านนี้บอกเลยโคตรเด็ดนะเดี๋ยวเรานะแวะไปกินนะ เสร็จปุ๊บนะฮะก็ เดี๋ยวลองเป็นพูดคุยกันที่นู่นอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านหม่าล่าโคตรอินดี้ครับยินดีต้อนรับครับ
ก็อยู่หน้าอยู่ที่ไหนอ่ะแจ้งอีกที่
อยู ตลาดปากน้ำครับตรงข้ามเซเว่นครับหน่วยหัน
ตลาดปากน้ำตรงข้ามเซเว่นนี่ฮะอันนี้เซเว่นปากน้ำนะครับผมก็ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนก็สนใจ อยากกินมาล่านะฮะก็มาที่
มีทั้งยำด้วยมีหม่าล่ามียำ
ร้านน้อง ช่วงนี้ มีโปรโมชั่นไหม
มีครับ
มีโปรโมชั่นแบบซื้อพันแถมกี่ไม้ <laughs> อ่า
โอ้พันแล้วเอาค่อยคุยกันพันเนี้ยแต่โปรโมชั่นที่ร้าน
อ่า อ่า
โปรโมชั่นที่ร้านถ้าวันจันทร์ถึง
อ่า
ศุกร์10 แถม 1ถ้าเสาร์10 แถม 2ครับ
อ๋อก็
แต่ ยำ10 แถม 2อยู่แล้ว
10 แถม 2
ครับ
โอเค
ว่างๆมาอุดหนุนได้นะครับเพื่อนๆ
ครับถ้าใครสนใจก็มาเลยมาลองชิมดูผมก็รับประกันนะผมมากินร้านนี้ประจำนะฮะ รับรองเลยว่าเด็ดนะฮะโอเคเดี๋ยวเลือกเลยเหลือวันนี้เหลืออะไรบ้าง
เหลืออยู่พี่เหลืออยู่ประมาณนี้
เหลืออยู่ประมาณนี้
<laughs>
นะก็วันนี้มาเกือบ3 ทุ่มละกี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่มแล้วประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวเราเลือกเลยนะฮะนี่เลย
เป็นไส้อ่อนครับ
ไส้อ่อนโคตรชอบนะฮะ จัดเลยเด็ด
เบนเอ็นหมดยังวะ
N เหลือไหม N เลยไหม N เลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
N เลยไหม
พี่นัดมาถ่ายรูปที่ร้านเสื้อแดงเอามาด้วย
ไหม สดนะสดทุกไม้ครับน้องบอกสดทุกไม้สดทุกไม้
สดทุกไม้ครับผม
สดทุกไม้ครับแต่วันนี้ผมมาช้านะ
ก็เหลือประมาณนี้
เหลือประมาณนี้ก็เตือนไว้ก่อนเลยถ้าใครจะมากินหมาล่าโคตรอินดี้ที่ร้านนี้นะให้มาก่อนสักประมาณไม่เกิน2 ทุ่ม
ครับ
ประมาณ2 ทุ่มร้านเปิดกี่โมงร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดบ่าย 3ครับ
เปิดบ่าย 3
ครับถึง3
โอเค
ทุ่ม
บ่าย 3ถึง3 ทุ่มนะฮะแต่ก็แนะนำมาอย่ามาเกิน2 ทุ่มนะฮะ
มาแต่วันหน่อย
เดี๋ยวมันจะหมดนะฮะว่าร้านนี้เด็ดจริงมาช้าเรียบร้อยครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะฮะ
พี่สตาร์ทยกล้อ
2 4
นี่ร้านจะร้อยอ่ะฮะ
พี่เห็นไหม
2
เอส
ตลกยี่หาย
ฮะ
4 6
เดี๋ยวยกล้อ
N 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 จัด N มา
เอ็นกี่ไม้ดีพี่
กำลังได้
เอามาเหมือนกัน6ไม้ กี่ไม้อันนี้กี่ไม้
กูว่า ไปเอาไปกินดิ
อ่ะนี่กันก็ได้
ได้ครับผม
ครับโอเค
ทีม
โอ้ขอบคุณครับพี่วุฒิ
ไปเจอกัน
ครับผม
ก็โอเคเดี๋ยว
เอาไปแล้ว
เรามาดูนะฮะ
เดี๋ยว
ดูหน้าแม่ค้านะฮะ
เอางามๆนี่ได้
แม่ค้าน่ารักครับผมก็สั่งได้เลยนะฮะก็จะเอาเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
ไก่จัดมาก
เผ็ดมากหรือเผ็ดมากๆนะฮะเผ็ดชิบหายก็สั่งไปเถอะนะเดี๋ยวทำเองแหละ
ดูครับรับรองครับจวดแน่นอน อร่อยแน่ครับติดตามได้ครับติดตามได้ เดี๋ยวขอเบอร์โทรด้วยครับ ขอเบอร์โทรสั่งหน่อย มีเบอร์โทร
มีสั่งจองล่วงหน้าไหมครับ
มีหาจองไหม
สั่งจองล่วงหน้า
บอกเลย
ถ้าเกิดว่าจะเราต้องการสั่งเนี่ยลูกค้าต้องการสั่งต้องติดต่ออะไรทางเบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรของผมติดต่อโดยตรง
เฟซด้วย
091 ครับ
091
731
731
3561 ครับ
เฟซด้วยพี่
3561 มี แฟนเพจหรืออะไรติดตามมาล่าอย่างเงี้ย
มีครับ เพจร้านหม่าล่าโคตรอินดี้ครับกดเข้าไปจะเจอ
ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้นะครับเพจหมาล่าโคตรอินดี้นะฮะ โอเคตอนนี้เราก็นี่นะฮะ
หมาล่าโคตรอินดี้ฮะ
หมาล่าโคตรอินดี้เสร็จย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะดูหน้าตาครับผมเดี๋ยวผมจะชิมให้ฟังสักไม้หนึ่ง
เดี๋ยว ชิมครับชิม
นี่ฮะก็ชุดนี้นะฮะสั่งแม่ค้าไว้นะครับเผ็ดตายไม่เอาความนะฮะ
เผ็ดตายไม่เอาควายพี่
เผ็ดตายไม่เอาความนะฮะก็เดี๋ยวลองกันเรามาชิมกันนะฮะอันนี้เป็นไส้อ่อนนะฮะเดี๋ยวผมชิม
ได้ครับได้ จวด
แม่งโคตรได้อ่ะ มันไม่เผ็ดมากนะ มันจะออกแบบ อมๆหวานๆหน่อย นะฮะ ซ่าซ่าชาชาลิ้นแบบ
อืม
ออกหวานๆคือมันจะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมากครับ
ไม่เผ็ดมาก
อ๋อไม่เผ็ดมาก
แต่ถ้าผมไปกินบางร้านที่เคยกินมันก็จะแบบเผ็ดอย่างเดียวโดดๆเลยนะฮะเผ็ดก็เผ็ดอย่างเดียวเค็มก็เค็มอย่างเดียวแต่อันนี้ของน้องเขาทำมาค่อนข้างโอเคนะฮะ ก็อมหวานนิดๆอร่อยเลยทีเดียวอ้าวไม่กินกันเหรอ
เอากิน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 ครับกินกินเนี่ยเออกิน
กิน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 ย่ากินกิน
อืม
มามามา
เด็ด
มาถ่าย
เอาโซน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 อ่ะโซนโซน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
แล้วนี่นี่นี่
โซนไม้โซนไม้
เดี๋ยวฝากติดตามเพจน้องผมด้วยนะครับหมาล่าโคตรอินดี้นะฮะ ผมรับประกันครับอร่อย 100% เจอกันครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะบรรยากาศการถ่ายภาพเบื้องหลังนะฮะก็ จบเพียงเท่านี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องทาง YouTube NTM Racing แล้วก็Star Rider นะฮะแล้วก็
เพจมาล่า
เพจมาล่าโคตรอินดี้นะฮะโอเควันนี้สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย